ขอบคุณคุณนุกมากนะคะที่เป็นธุระให้หยกในวันนี้
ยินดีครับ เท่าที่ผมได้อ่านเบื้องต้น หลักเกณฑ์ทุกอย่างโอเค พวกรายละเอียดทุกอย่างก็ครบถ้วนดี แต่ยังไงคุณหยกรอนำเสนอกับท่านประธานช่วงบ่ายอีกทีนะครับ
ได้ค่ะ เอ่อ ว่าแต่ท่านประธานของที่นี่หน้าตาดีไหมคะ
มากครับ ท่านประธานเป็นคนหน้าตาดี
โหหยกตื่นเต้นแล้วนะคะเนี่ย อดใจรอท่านประธานไม่ไหวแล้วค่ะ
ไว้รอเจอช่วงบ่ายแล้วกันนะครับ เอ่อ ว่าแต่คุณหยกทานข้าวเที่ยงที่ไหนครับเนี่ย
ยังไม่รู้เลยค่ะ หยกเพิ่งมาแถวนี้ครั้งแรกด้วย ก็ว่าจะหาแถวๆบริษัทนี่แหละค่ะ
เออถ้างั้นคุณหยกไม่ต้องออกไปก็ได้นะครับ ทางบริษัทเรามีสวัสดิการเลี้ยงข้าวกลางวันฟรี
หรอคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวคุณหยกลงไปที่โรงอาหาร แจ้งว่ามาติดต่องาน แค่นั้นพนักงานก็รู้แล้วครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณนุก
ยินดีครับ
กินอะไรดีอ่ะแกงส้มนะ นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ากินเนอะ
เอาอะไรดีจ๊ะ
หนูเอาแค่พะโล้ก็พอค่ะ ไข่สองใบนะคะ
ได้จ้ะ
โอ้ย นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ฉันเอาแกงส้มหนึ่ง เขียวหวานหนึ่ง แล้วก็ไข่พะโล้หนึ่ง ใส่ถ้วยแยกให้ด้วยนะ อ๋อแล้วก็เอาไข่ดาว ขอฟองสวยๆนะ ข้าวเปล่านิดเดียวนะจ๊ะ เพราะว่าฉันไดเอทอยู่
นี่คุณ แต่งตัวก็ดี หัดมีมารยาทซะบ้างสิ ไม่เห็นหรอคะว่าคนอื่นเขาต่อแถวกันอยู่
เอ๊ะ หมาตัวไหนมันเห่านะ เอ๊ะ มีหลายตัวซะด้วยสิ
นี่คุณคะ พวกเราอุตส่าห์พูดด้วยดีๆนะ ทำไมถึงมาว่าพวกเราแบบนี้ล่ะ
อุ๊ย เจอแล้วหมาตัวนี้นี่เอง
หืม หน้าตาก็ไม่สวย แถมยังปากเสียอีก
เงียบปากไปเลยนะ ฉันเป็นลูกค้า VIP ของที่นี่ มาบริษัทนี้เพื่อมาเสนองานกับท่านประธาน เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้ มันสูงกว่าพวกแก แค่นี้ก็กลัวจนหัวหดแล้วเหรอ ถ้าพวกแกกลัว ก็รีบขอโทษฉันซะสิ หรือจะให้ฉันโทรหาคุณนุก
พวกเราขอโทษค่ะ อย่าโทรหาคุณนุกเลยนะคะ พวกเราขอโทษอีกครั้งค่ะ
อย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะคะ
โถ พอรู้ว่าฉันเป็นใคร สูงแค่ไหน ถึงกับหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยเหรอ มองอะไร แกด้วย เป็นแค่แม่ค้าต่ำกว่าพวกนี้อีก รีบๆตักมาให้ฉัน ทุกอย่างเลย ฉันพูดไม่ได้ยินหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะฟ้องคุณนุก ฉันบอกให้ตัก
ฉันตักให้ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าอยากจะกินก็ไปต่อแถว ที่นี่พื้นเท่ากัน ไม่มีใครสูงใครต่ำกว่ากัน แต่ถ้าจะต่ำหรือสูง ก็อยู่ที่กิริยามารยาทในการแสดงออกนี่แหละค่ะ
ยายแม่ค้าขายข้าวแกงฉันจะบอกให้คุณนุกไล่แกออก ไม่ให้มาขายที่นี่
เสียใจ ฉันไม่ได้ขาย พวกเขากินฟรี
อ๋อ สงสัยบริษัทจะจ้างแกมา ให้เป็นแม่ค้าตักข้าวให้พนักงาน โอ้โห แกนี่มีบุญวาสนาจริงๆเลยเนาะ ได้มาต่อปากต่อคำกับฉัน ฉันยื่นคำขาดว่าแกจะตักให้ฉันดีๆ หรือจะให้ฉันตักแกงราดหน้าแก แล้วบอกให้คุณนุกใส่หัวแกออกจากบริษัท
ถ้าไม่ต่อคิว ฉันก็ไม่ให้กิน
ได้ อาหารมื้อนี้จะเป็นอาหารมื้อสุดท้าย ที่แกจะตักให้ไอ้พวกนี้กิน
ไม่น่าใช่มั้ง อาหารมื้อนี้น่าจะเป็นอาหารที่ชี้วัดอนาคตเธอต่างหาก
แก
เหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
เหลือแต่พะโล้กับแกงส้มแล้วนะคะ
เหลืออะไรก็ตักตักมาเหอะ ตักเนื้อให้ฉันบ้างสิ มีแต่เต้าหู้ แบบนี้มันจะไปพอกินได้ยังไง
เนื้อหมด เหลือเท่านี้แหละค่ะ
แหม ตักน้ำให้ฉันเยอะขนาดนี้ จะให้ฉันกินข้าวต้มหรือไง
เอ๊ะ สรุปจะเอายังไงกันแน่ ตอนแรกบอกว่าไดเอทไม่ใช่เหรอ
ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ตอนนี้ฉันอยากกินเยอะ
นั่นก็ไม่ชอบ นี่ก็ไม่ถูกใจ เกิดเป็นแขก VIP นี่มันต้องเรื่องมากขนาดนี้เลยเนาะ
ๆ แน่นอนสิ คนระดับฉันมันต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองอยู่แล้ว ใครจะไปก้มหน้าก้มตา ยอมรับชะตากรรม กินตามมีตามเกิดแบบพวกแกล่ะ
คุณนี่มัน เอาไปกินแค่นี้แหละ
นี่ แกแกล้งฉันเหรอ
ไม่กินเหรอ ถ้าไม่กิน ฉันจะได้เก็บจาน
กินกิน
เอา
รอให้ฉันได้คุยกับคุณนุกตอนบ่ายนี้ก่อนเถอะ ฉันไม่เอาแกไว้แน่ มองอะไร ไม่กินกันหรือไง
เป็นถึงลูกค้าคนสำคัญ กล้าทำแบบนี้ได้ไงก็ไม่รู้
ปล่อยเขาไปเถอะ เรามากินกันต่อดีกว่า เดี๋ยวหมดเวลาก่อน
อ้าวเป็นไงบ้างครับคุณหยก
หยกไม่โอเคมากๆเลยค่ะคุณนุก
เออมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับคุณหยก
ก็พนักงานบริษัทคุณนะสิคะมันรวมหัวกับนางเอ่อ คนตักข้าวนะคะพวกมันรวมหัวกันแกล้งหยกค่ะ
ครับ ใครแกล้งคุณหยกนะครับ
ก็พนักงานของคุณนั่นแหละค่ะสามคนนั้นรวมหัวกันผลักหยกออกมา แล้วมาแทรกคิวที่ร้านข้าวแม่ค้าคนนั้นก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่กลับไม่ช่วยหยกเลยค่ะเขาคงคิดว่าหยกเป็นคนอื่น ไม่ได้สำคัญอะไรแล้วก็ไม่ใช่พนักงานของที่นี่ ถึงได้ทนดูหยกโดนผลักล้มไปได้ลงคอ
จริงเหรอครับคุณหยก
จริงสิคะมีหนำซ้ำนะคะเขายังตักแกงก้นหม้อให้หยกกินอีกด้วยนะคะพอหยกถามเขาก็ตะคอกกลับมาบอกว่าหยกเรื่องมากถ้าอยากกินของดีๆก็ให้ไปกินที่บริษัทอื่นค่ะ คุณนุกดูสิคะเขากล้าไล่หยกขนาดนี้ลูกค้าคนอื่นก็คงจะโดนเหมือนกันไม่รู้ว่าคนที่มาเสนองานถูกไล่ไปแล้วกี่คนนะคะเนี่ย บริษัทดีๆต้องมาเสียภาพพจน์เพราะคนไม่กี่คนคุณนุกต้องไล่ออกให้หมดเลยนะคะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับคุณหยก เดี๋ยวเรื่องนั้นผมจะจัดการให้ทีหลัง ตอนนี้เรามาคุยเรื่องสัญญากันก่อนดีกว่า ท่านประธานก็มาพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะได้คุยเรื่องสัญญากันให้เสร็จครับ
ก็ได้ค่ะคุณนุก
งั้นคุณหยกเชิญนั่งก่อนเลยครับ
นี่แก ใครใช้ให้แกเข้ามาที่นี่ คุณนุกคะยายนี่แหละค่ะที่มันแกล้งหยกคุณนุกไล่มันออกไปเลยค่ะ
เออ เดี๋ยวก่อนนะครับคุณหยก ผมไล่เขาออกไม่ได้หรอกครับ
มันเป็นแค่แม่ค้าทำไมถึงไล่มันออกไม่ได้ล่ะคะ
เขาไม่ใช่แม่ค้าครับ แต่เขาเป็น ประธานบริษัท คนที่จะเซ็นสัญญาให้กับคุณไงครับ
ประธานบริษัท
ใช่ ดีใจที่ได้เจอกันอีกนะคะ คุณแขก VIP
เออท่านประธานคะ หนูอธิบายเรื่องทั้งหมดได้นะคะ
เธอยังมีเรื่องที่ต้องแก้ตัวอีกเหรอ ฉันว่าช่วงเที่ยง ฉันได้เห็นนิสัยของเธอหมดเปลือกแล้ว
ท่านประธานคะ ท่านประธานอาจจะเห็นด้านไม่ดีในตัวหนูไปบ้าง แต่หนูเชื่อนะคะ ว่าท่านประธานมีวุฒิภาวะมากพอ ที่จะไม่ตัดสินในตัวหนู หนูขอโทษอีกครั้งนะคะ
เธอพูดถูกนะ ในฐานะประธานบริษัท ฉันมีวุฒิภาวะมากพอ และมากพอที่จะตัดสินใจ ไม่ร่วมลงทุนกับคนที่ชอบเหยียบย่ำคนอื่นแบบเธอ
ท่านประธานคะ หนูขอร้องนะคะ ให้โอกาสหนูอีกสักครั้งเถอะค่ะ ถ้าหนูทำงานนี้หลุดมือไป หนูต้องโดนบริษัทไล่ออกแน่เลยค่ะ
นั่นเป็นสิ่งที่เธอต้องยอมรับให้ได้ เธอเป็นคนก่อเองทั้งหมด เธอไม่ให้เกียรติพนักงานของฉัน ฉันก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติเธอเหมือนกัน เอาไว้เธอถอดหัวโขนได้เมื่อไหร่ เราค่อยกลับมาคุยงานกัน คุณนุก ฉันฝากส่งแขกด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะท่านประธาน หนูขอโทษจริงๆค่ะ ท่านประธานคะ โอ๊ย โอ๊ยอย่าโยกนะอย่าโยกแล้วแบบนี้ฉันจะทำยังไงต่อดีเนี่ย โอ๊ย มีนาทำแบบนี้เลยฉัน
อ้าว นี่มากันได้ไงคะเนี่ย
ฉันก็มายินดีกับร้านใหม่ของเธอไงลูกหมู
ยินดีด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่ ไม่เห็นต้องลำบากขนาดนี้เลย
ลำบากอะไรกัน แม่เห็นพวกหนูสามคนมาตั้งแต่เด็กนะ หนูประสบความสำเร็จแม่ก็ต้องยินดีสิ
ดีใจด้วยนะลูกหมู ในที่สุดเธอก็มีร้านเป็นของตัวเองตามความฝันสักที
ร้านสวยเหมือนกันนะเนี่ย แบบนี้ลูกค้าต้องอยากเข้ามานั่งแน่
ฉันเองก็หวังว่าลูกค้าจะชอบเหมือนพวกเธอนะ
ชอบสิ สวยขนาดนี้ และอีกอย่างสูตรอาหารฝีมือเธอก็อร่อยด้วย
นั่นสิ พูดแล้วแม่ก็คิดถึงเลยเนี่ย
ขอบคุณนะคะคุณแม่ ขอบใจพวกเธอจริงๆนะ งั้นเอางี้ ให้ฉันเลี้ยงข้าวพวกเธอเพื่อเป็นการตอบแทนที่มาแสดงความยินดีนะ นะคะคุณแม่
เฮ้ย ได้ไง พวกเราแค่จะมาร่วมยินดีด้วยเฉยๆ เธอไม่ต้องลำบากหรอก
ลำบากอะไรกัน แค่เลี้ยงข้าวมื้อเดียวเอง
มื้อเดียวแต่ก็ตั้งหลายบาทนะลูก เอาเก็บไว้ขายลูกค้าดีกว่า
ๆ ใช่ใช่ ไม่งั้นเธอก็ต้องคิดเงินนะ ฉันไม่อยากกินฟรี
นั่นสิ พวกเราอยากมาสนับสนุนกิจการเพื่อนแท้ๆ จะให้มากินฟรีได้ไง
หืม ก็ฉันอยากเลี้ยงนี่
เอาละเอาละงั้นอย่าทำเลยมานั่งคุยกันดีกว่า ไว้โอกาสหน้าแม่แวะมาอุดหนุน หนูต้องคิดเงินแม่นะ
ค่ะ คุณแม่
เออ นี่ คุณแม่เหมาขนมจากเด็กข้างทางมาตั้งเยอะ เอาไปจัดใส่จานแล้วมานั่งทานกันดีกว่า
มาเดี๋ยวฉันช่วย
ไม่ต้องไม่ต้อง เด็กๆไปนั่งคุยกันเถอะ เดี๋ยวแม่จัดการให้
ขอบคุณนะครับคุณแม่
ขอบคุณค่ะ ร้านหรูขนาดนี้หมดค่าแต่งร้านไปเท่าไหร่เนี่ย
ก็เงินเก็บทั้งชีวิตฉันเลยแหละ แต่ฉันมีโอกาสแค่ครั้งเดียว ฉันก็เลยอยากจะทำให้เต็มที่น่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกฉันได้นะ ฉันยินดีช่วย
ขอบใจนะ เออพวกเธอสองคน แล้วที่บริษัทเป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็เรื่อยๆแหละ
อ้าว บีม
เอ้าเธอเองก็มาเหรอ
นั่นสิ ฉันก็นึกว่าคุณหนูบีมจะยุ่งจนมาไม่ได้ซะอีก
ก็ยุ่งนะ แค่พอจะเจียดเวลามาได้เท่านั้นแหละ
เออ ดีใจที่เธอมานะบีม มานั่งก่อนสิ เดี๋ยวฉันเลี้ยง
ไม่ต้อง ฉันไม่ได้จะมากินอะไรกับพวกเธอ
ถ้าไม่ได้มากิน งั้นแสดงว่ามาแสดงความยินดีกับฉันเหรอ
ใช่ ดีใจด้วยนะที่เปิดร้านได้ จะได้มีเงินใช้หนี้ฉันสักที
บีม
เพื่อนเพิ่งจะเปิดร้านเอง ทำไมบีมมาทวงหนี้ซะแล้วล่ะ
ฉันเพิ่งจะเปิดร้านวันแรกเอง ยังไม่มีลูกค้าเลย เธอก็เห็น ฉันจะเอาเงินจากไหนมาให้เธอล่ะ
ฉันไม่สน เธอเปิดร้านได้ เธอก็ต้องใช้หนี้ฉันได้
ฉันคืนเงินให้เธอแน่ แต่ขอเวลาให้ฉันหาอีกนิดเถอะนะ อีกอย่างเราตกลงกันไว้ว่าต้องคืนภายในสามเดือนนี่ ตอนนี้มันยังไม่ครบกำหนดเลย
ก็ฉันอยากได้เงินตอนนี้ ฉันเป็นเจ้าหนี้ ฉันจะเปลี่ยนสัญญาตอนไหนก็ได้
แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาคืนเธอล่ะ
เรื่องของเธอสิ ไม่งั้นเธอก็ยกร้านนี้ให้ฉันแทนการใช้หนี้ก็ได้นะ
เธอใจร้ายเกินไปหรือเปล่าบีม
ใจร้ายอะไร นี่ฉันให้ยืมเงินนะ ไม่ได้ทำการกุศล ถึงจะได้เอาไปฟรีๆ ไม่ต้องคืนก็ได้นะ
แต่ฉันไม่คิดจะเบี้ยวหนี้เธอเลยนะ ฉันแค่ขอเวลาอีกหน่อย
ก็ฉันอยากได้คืนตอนนี้ไง ไม่รู้ล่ะ ยังไงวันนี้เธอก็ต้องหาเงินมาคืนฉันให้ได้
นี่บีม ครอบครัวเธอได้งานจากบริษัท CVM จนบ้านรวยขนาดนี้ ไม่คิดจะช่วยเหลือเพื่อนฝูงบ้านเลยเหรอ อย่างน้อยก็แค่ให้เวลา
ทำไมฉันต้องช่วย แล้วนี่แกรู้ได้ไง ว่าครอบครัวฉันได้งานจากบริษัท CVM หรือว่าแกเป็นคนงานประจำสายงานของฉัน ไม่ตอบแบบนี้ แสดงว่ายอมรับใช่ไหม ที่แท้ก็เป็นพวกไม่มีจะกินเหมือนกันเอง ถึงได้เข้าใจกันดีนะ
ไปกันใหญ่แล้วใจเย็นๆก่อนสิบีม เรามาคุยกันดีๆเถอะ
คนรวยแบบฉันไม่คุยกับพวกโนเนมแบบพวกแกหรอก มันคุยไม่รู้เรื่อง
ดี งั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกัน ลูกหมูไปหนี้เธอเท่าไหร่
หนึ่งล้าน รวมดอกเบี้ย แกจะทำไม
อ่ะ นี่ เช็คเงินสดหนึ่งล้าน ฉันใช้หนี้ให้แทนลูกหมู
ปีเตอร์
เช็คเหรอ กี่แค่กระดาษใบเดียว ฉันไม่เชื่อหรอกนะ ว่าคนจนอย่างพวกแกจะมีเงินล้านได้
เธอก็แค่เอาเช็คไปขึ้นเงิน แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามีหรือไม่มี ต้องให้ฉันทำถึงขนาดไหนฮะ
หรือจะให้ฉันยกเลิกงานที่ครอบครัวเธอรับไปทำทั้งหมด เพราะฉันไม่อยากมี partner นิสัยแย่ๆแบบเธอ
คุณจุ๋ม ทำไม คุณจุ๋มมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะคะ
ฉันก็แค่มาแสดงความยินดีกับเพื่อนลูกชายฉันก็เท่านั้นเอง
เพื่อนลูกชาย งั้น แสดงว่า
ใช่ ฉันคือลูกของคุณจุ๋มเจ้าของบริษัท ซี วี เอ็ม บริษัทที่ให้งานครอบครัวเธอ จนร่ำรวยอยู่ทุกวันนี้นี่ไง ทีนี้เชื่อหรือยัง ว่าเช็คใบนี้มีเงินใช้หนี้ให้เธอได้จริงๆ
ฉันเชื่อแล้ว ฉันเชื่อแล้ว
เธอคือลูกสาวของคุณวินัยใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณจุ๋ม คุณจุ๋มจำบีมได้ด้วยเหรอคะ
จำไม่ค่อยได้หรอก แต่ฝากไปบอกพ่อเธอด้วยนะ ว่าฉันจะยกเลิกงานทั้งหมดที่ครอบครัวเธอทำกับบริษัทฉัน
ไม่นะคะคุณจุ๋ม แต่ละโครงการรวมกันเป็นพันล้านเลยนะคะ ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ
แล้วทำไมฉันจะทำไม่ได้ ถ้างานของฉันต้องมีเจ้าของโครงการที่เห็นแก่ได้ โดยไม่สนว่าอะไรผิดอะไรถูกแบบเธอ แบบนี้ฉันขอยกเลิกเลยดีกว่า
คุณจุ๋มไม่นะคะ ปีเตอร์
ว่าไง
คือ เรื่องเมื่อกี้ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกนายนะ ช่วยฉันด้วยนะ
ฉันไม่ได้โง่นะบีม เธอทำอะไรไว้ ก็ต้องยอมรับผลของมันด้วย ตั้งแต่นี้ไปเราขาดกัน เพราะฉันไม่มีเพื่อนที่ใส่ต่ำๆอย่างเธอ
ปีเตอร์ ลูกหมู ช่วยฉันด้วยนะ ช่วยพูดให้ฉันหน่อย ฉันขอร้อง เห็นกับความเป็นเพื่อนของเราเถอะ
พอเถอะบีม ถ้าเธอเห็นแก่ความเป็นเพื่อนแต่แรก เธอคงไม่มาทวงเงินลูกหมูแบบนี้หรอก ทำอะไรไม่คิดให้ดีๆ เธอทำตัวเองแท้ๆ
ไม่นะ บริษัทฉันจะล้มละลายไหม เงินหนึ่งล้านมันไม่คุ้มเลย
ขอบใจที่ช่วยฉันเรื่องนี้นะปีเตอร์ ฉันสัญญาว่าถ้าได้กำไรจากร้านนี้เมื่อไหร่ ฉันจะรีบคืนเลย
ไม่ต้องรีบหรอก คนอย่างเธอไม่เบี้ยวหนี้ฉันแน่ ฉันรู้
ว่าแต่ ทำกับบีมแบบนี้ จะไม่แรงไปหน่อยหรอ
โอ้ยแค่นี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำ มีอย่างที่ไหน ดูถูกคนอื่นเขาไปทั่ว เป็นยังไงล่ะ แพ้ภัยตัวเองจนได้ อีบีมเอ้ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ